วันนี้มาดูปืน
เขาจะขายผมเนี่ย
Glock
เนี่ยตรงเก้าเนี่ยที่เนี่ย
กท
Glock 19ครับ Gen 4 ครับอันนี้ผลิตจากประเทศ
รอตองเก้าอ่ะกทเนี่ยตองเก้าเนี่ยกทเนี่ยสองตองกันนะเลยเก้านะ
USA ครับ
นี่เนี่ย
ก็มาหันเนาะ
ไม่ใช่ออสเตรเลียออสเตรเลียเนาะ
ผมตัวนี้ผมมาโชว์มันสองตองกันนะกา
อัดสารัด
โอ้นี่ผลิตจาก
ตองนี่เขาซื้อกันไป2-3 หมื่นกูนะ
อันนี้ผลิตจากสหรัฐนะครับของแท้นะครับ
ก็มาหันด้วย
เขาได้เนี่ย
ไม่ใช่บีบีกันนะครับ
ง่ายดีละ
มันงามเนี่ยผมสอบส่งมันเมินละ
พูดถึงมัน
หมดแล้วครับ
นะครับ ราคาตอนนี้ประมาณ เท่าไหร่ครับ
ในโครงการก็ประมาณ50,000
โครงการประมาณ 50,000 นะครับอันนี้ไปหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปครับ
เล็กหน่อยนี่เนาะ
สแตนเลสอะ
นี่มันนักแน่นักว่ะ
น้ำหนักสัก
สแตนเลสเนี่ยยังดีเนาะสแตน
เท่าไหร่ครับลุง
เอ
เลสไม่ใช่
สะคอนน้ำหนักตัวไหน
นักแล้วของผมนี่
<coughs> มันแบบได้
เนี่ย
น้องๆน้ำวางนี่นะ
กิโลเหรอ
น้อง
ถึงแหละ
ไอ้บังเกยทำความสะอาดมาเลยนะเนี่ย
น้ำวางนี่นะ
ดู
กินให้หมดนะ
เออถ้าคัดเดียวนี่
น้ำหนักบ่ถึงอะ
เรื่องมับเลยอ่ะ
กิโลนึง
นักแล้วของผมเนาะ
เบากว่าอันนั้นอยู่เนี่ย
ฮะ
นั่นก็
อันใดนักเลยกันเนาะ
นักค่ะเมื่อ
ขนาด9 มมครับ
หนึ่งถึงนักหรอ
บรรจุกี่นัดลุง
เป็นรุ่นเก่า
นักแล้วของผมนี่
15 บวก 1
บรรจุ15 บวก 1นะครับ
เก็บจะนัก
16 นัดเนาะในมือเนาะ
ตอนผมไปต้อยผมพกถุงวันส่งหลังผมทอดผมพกเลยมันนักเลย
ตัวนี้เป็น 17 นี่
นัก
น่ะ
เสริมแม็กได้
ก็ได้รู้เนี่ย
ตรงนี้ครับ
ตอนแรกไอ้สูซื้อถึงครับนี่
ขนาด 9 มมครับ
แม็กตัวนี้ 17
มึงสิ
แม็กตัวนี้ใส่17
ฮะ
ไม่ได้เกี่ยวได้
แม็กตัวนี้มี 17มันเสริมตูดอ่ะ
7 8 ก็โมเดลเขาเป็นว่าเขาจะขาย 20,000น่ะสแตนเลสกันนะ
อันนี้ 15นี่ลุง อ๋อนี่เสริมนี่
เสริมเนี่ยมันได้มัน2 เม็ดเนี่ย
ของอย่างตามนี้เนี่ย
จะไม่เป็นไร
เราไม่ได้ขอขาย
เอ้าซองเป็นออสเตรีย
เขาจะเอา
ไหน
เนี่ย
ปืนตรงนี้คืน
เออหมูหัวมัน
นี่ก็ขายไงล่ะ
แ
ผสมกันไหม
นี่ซื้อต่อของผมวะ
ต่ตัวปืนเป็น
มันผสม
USA
เขาจะถาม
หมูหัว เอาไปซื้อกรุงเทพมัน
ตัวปืน
ขายอันนั้นมาคือ
มีเอี้ย
เป็น USA แต่ว่าซองปืนเป็น
มันใจกันได้หมด
ออสเตรเลีย นี่ครับขนาด9 มมครับ
แล้วเขาจะเอานี่คืน
ราคาโครงการประมาณ 50,000ครับหน้า
ไปให้แม่ง 4,000 5,000เนี่ย
ร้านทั่วไปก็ ประมาณ7 หลักครับ 70,000 ครับ โอเคครับ